อ่าคือพ่อแม่พี่น้องเห็นที่ไหนเนี่ยเบิ่งใกล้ๆได้ก็ได้นี่เนาะ <laughs> อ่าบ่ได้ก็คือสายตาหน้าตานี่คือแบบว่าธรรมดาปกติแล้วล่ะแต่ฝาก เอฟ ซี นี่ฝากในไดร้านค้าใหม่ได้นี่
เออเนี่ยเขาบอกว่าชื่อช่วยบ่จิตแน่ว่ะ
เออ
มาสิแล้ว บอกอยู่มื้อนั้นน่ะบอกในคลิปเห็นบ่
บอกอยู่บ่ เออเอ้า
ที่ซอยนั้นเราเปิดร้านใหม่ว่ะ
เออบอกไปนั่นเด้อ
เออแล้วข้างปลาก็เห็นกระแดงอยู่บ่ได้
เออ เฮ้ยเจ้าเห็นบ่
เออเห็นปลาเห็นกระแดงอยู่ไม่ชื่อซะแล้วอ่ะ
โอ้ย บ่ได้ขายเลยป่านะบ่ได้เอามาขายเลยบัดนี้ขายแต่ <laughs> ขายแต่ประเภทลูกชิ้น
เออ หลับเลย หลับเลยเนาะ
ลาบเลยลูกป่านะ
เออ
โอ
ของคนกายทางเรื่อยอยู่ทางเขาไปชื่อทางอื่นเนาะ
้ บ่มันยังใหม่เด้
อืมคนบ่จัก
บ่ได้ทั้งเจ้าต้องอันน่ะโฆษณาให้เด้อบัดนี้เด้อ
โฆษณาให้อยู่ชื่อชาวบ้านกว่าให้ขายลูกพันธุ์ว่ะ
เออ เออ ยังยังเป็นแบบว่าร้านใหม่คนยังบ่ฮู้เด้แต่ว่าลูกชิ้นนี่คนฮู้แล้ว โดยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอ่ามาพบมาพ้อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าอีก อ่าเช่นเคย
มันถือผ้าให้ฉันนะ มันตายที่นั่งถือผ้าเหียงได้ไหม
เบิ่งทางดัง เบิ่งทางดัง
บางคนก็ถือผ้านะ
เบิ่งคนคือถือผ้า
เออ
เบิ่งไผถือผ้า
เรานี่
แม่นใช่บ่
เออ
โอ้ยคือเบิ่งเป็น
แม่นบ่
แม่น้ำมือขายเครื่องวะติ
แท้ เออ
แล้วก็
น้ำมือขายเครื่องจังหวะ
เออเบิ่งเบิ่งคือน่ะคนเมื่อยบ่
อืมคือคนเมื่อย
แม่นผู้ใดนี่เบิ่งดูนี่โอ้เออสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อ
โดยสวัสดีเด้อ
เนาะสบายดีสบายดีเนาะ
โดย
เออเป็นจังไดตาปอกก็ลอกแค่แน่แล้วบ่
ตาบอกแล้วหรอกแค่นี้เนาะพี่น้อง
เออ เราเมื่อยขายเครื่อง
เฮ้ยนอนเบิดมื้อเบิดเบ็นพี่น้องเอ้ย อาการของเพิ่นก็ได้แม่น
นอนอยู่ไหน อืม
นอนอยู่นี่เดี๋ยว เว้าอยู่ว่าคันอาการยังบ่ไข้เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปหาหมอ
อืม
นะลมหยังเนาะพัดมามื้อนี้เนาะ ลมหยังเนาะ
ล้มยังล้ม
พี่พี่พี่ไปนั่งใกล้หูไปนั่งข้างหน้ามันมันจังแจ้งเออ อืมโต
นี่แหละเคยดีในกันตะกี้เนาะ
เคยดีนำกันอยู่เออมามาอยู่มาอยู่นั่งนั่งนั่งซะเนาะ ตะกี้มันบ่ได้มีโต๊ะดิอะตะกี้แม่นบ่
บ่มีเคยกันหลังกับเก่าเนาะ
เออ เออ
ได้จะเอาแพ้นั่นก่อน
เออเพจเสร็จก่อนแป๊บนึงเนาะ ปาต้องไปที่ไหนมื้อนี้ทีมงานมาหลายอยู่บ่
บ่เพราะว่าไปหน้าดิ
บ่
อยู่หน้า
ไปหน้า
ไป
ทำไม
แล้วไปนั่งไปเออ
หน้าบ่ ไปยังน่ะ
ไป ไปนอนดิ
ไปนอนเล่น
อืมไปพักเล็กมา
โอ้
เย็นเนาะ
เก่ง
โอ้ผักขี้เหล็ก
อยากเด้
เพื่อน อยากมือใหม่เปล่าเนาะ
เออ
มือใหม่เนาะ
ไปเอาอยู่ใช้
อยู่หน้าดิ
อยู่หน้า
ก็บ่ได้มาเพื่อว่าซะ
บ่บ่ได้มาเพื่อ
คือบอกมาเพื่อนงาน
อยากเก่งบ่
อยากกินอยู่เลย
เฮ้ยสิบ่เก่งกันสิบ่เก่ง
เออเว้ยบ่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 
บ่ แต่ว่าเอามาเพื่อนอยากกินอยู่แต่ว่ามาน้อยน่ะบ่เป็นหยัง
บ่ เออ
มันได้นี่นะมื้อหน้าไปเอาเนาะ
มื้อหน้าเนาะ มื้อหน้าเนาะโอเคโอเค
มื้อหน้ามื้อหน้า
มื้อหน้าจะเอามาให้ดอก
โอเคโอเค
เออ ฮ้อนบ่มื้อนี้
ฮ้อนแล้ว
อาบได้น้ำนะ
เออ
อาบแล้ว
เออได้ยินข่าวว่าตั้งแต่ มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้บ่ได้ไปใกล้เด้เด้
แม่น
หัว
อ่ะอันไหนหัว
หัวน้ำเขาไปได้เขาเป่งน้ำก่อนนะหัว
เออ
หัวบ่
<laughs> ไปทำเมื่อน่ะ
เออ โดยโดย
ต้องปุ่มใหญ่แหละน่ะ
นั่นนะ
อืม
เราต้องถือผ้านะเออต้องปุ่มใหญ่ดิ
มีนาก็อยากได้อยู่แต่ว่าบ่จิตเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
อืม โอ้ยเสียเด้
เอ้ ยกี่เดียวเดียวเดียว เออบ่ยอกบ่ยอกพี่น้องเอ้ย
บ่ยอมเพิ่นเลยอะ
เนี่ยเต็มรองไง
เออ เอ
ไอ้นี่แหละ
อ
แต่นิดหน่อยแพง
เป็นจะได้สร้างห้องน้ำคือเดียวไปน้ำทางงามได้ล่ะงามเนาะ
ว่าอ้าวห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำงามไปดีนี่
งามในประตูนะ
งามอยู่
งาม
เป่งน้ำขันหัวเวด
หัวบ่
เป็นน้ำเข้าอยู่ในอ่างบ่
อืมเดี๋ยวมันหัวออก
หัวคือว่าหัว
อ๋อเพิ่นยังบ่ทันใส่ตากะโล
อืม
คำเพิ่นใส่ตากะโลนะหัวกับอีกอย่างน่ะคันบ่ใส่กับแบบ
อ๋อ
เขาเอิ้นว่า
แต่ก็มันคือบ่ได้ซึมเนาะเพิ่นบ่ได้อัดทางใน
เอ
พอแบบถ้าของน้ำเลยค่ะวิทย์ออกเลยน้ำไหลออกแน่
อ เออ เออ
เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้อัดทางในอัดทางนอก
เออ
ที่กับทางนอกพี่ละหัว
หัว
หัวเบิด
หัวบนท่อบ่หรือว่าหัววัดซึมนี่
หัวบนท่อ
เออเว้ยเดี๋ยวสร้างเพิ่นก็แก้ไขให้ซั่นเนาะ เออสร้างเพิ่นฮู้ได้ซั่นนี่
หืม
สร้างฮู้แล้ว
หัวแดง
เออโอ้ยเดี๋ยวเพิ่นมาแก้ไขซั่นมันบ่ยาก เฮ็ดหยังกันน่ะ
สีเขียว
โอ้ยกินหยังจิ้มแข้ว
สีโรชิลี
เออเอาจิ้มซะจิ้มออกก่อน เออมักซิลี่มาใช่
ซื้อเหรอ
เออมีเงินซื้อเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
มันมีปานใด
เออ
ใส่แต่คำนี้กับชื่อน้ำปั่นนี่เนาะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเอาน้ำยัง
เออ มันนี่สิเอาน้ำยังมันนี่สิสิปั่นให้ให้น้องมีนาเพิ่นปั่นให้กิน
สีขาวก็ได้
เพราะว่าเพิ่นมาลินนำเนาะพี่น้อง
เออ
สีขาวบ่มีนะ
บ่มีสีขาว
นี่สีขาว
มีแต่โกโก้อ่าชาเขียว
แต่สียังได้สียัง
สีหยังก็ได้เนาะ
เดี๋ยวจัดโกโก้ให้เด้อ
อืม
เอาโกโก้เนาะ
โอเคเดี๋ยว
อ่าเอาเอาจืดๆจางๆเลยเดี๋ยวเพิ่นน่ะ
เอามันบานได้
อ่า
มันบาน
เอาจนเป็นไข้
บ่เป็น
บ่
<laughs>
อยาก
เอากิน
บ่เป็นบ่
เป็นหวัดเนาะ
น้ำเจาะ
เอ
อยากเป็นหวัดไหนว่าอ้าเป็นหวัดนี่กินน้ำปั่นน้องมีหน้าเพิ่นเนาะพี่น้อง
อ อืม
อืม
แล้วโลดนี่
โดย พี่น้องเอ้ย
รับผิดชอบได้นี่เนาะ
เออใครแน่แล้วพี่น้องเอ้ย
ย่างหม้อหนึ่งย่าง
อ่าพี่พี่ลูกชิ้น
สิ
อ่ามีลูกชิ้นแน่ บ่แล้วก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องคือ ทางน้องมีนา
มีพรเนาะอันเจ้าธนาว่ะ
ฮะ เมียธนาก็มี
มาซื้อเด้อ
เออ
โอนเงินซอยเด้อ
เบิดก่อนเบิดก่อนที่มาซื้อ
มันเบิดก่อนติ
มาโอนเงินซอยเด้อ
อืม
อืม
มีครบเบิด
เบิดเบิดก็บอก เอฟ ซี ชื่อไง
เออยังหลายอยู่บ่
ฮะ
ยังหลายอยู่บ่
ท่านะยังสองสามช่อง
อ่า เออหลายดีเนาะ กะ
อันนั้นก็เฮ็ดการ์ตูนบ่การ์ตูนบ่
อ่าเฮ็ดกะตันแกงใส่กับหน่อไม้เนาะ
อยากได้เนาะ
แซ่บคักเลยนั่นน่ะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าทั้ง อ่าน้องมีนาเนาะอ่าขอให้หายไวๆ อาการแบบใดคือว่าบูบว่าบ่หรือว่าจังได
ว่าเป็นเวลา
เป็นเวลาอะไรพี่น้อง
เช้านี้ว่าจะ
บัดบัดลุกขึ้นบัดลุกได้บัดลุกบ่ได้แบบนี้เพิ่นเอิ้นว่าอาการหยังพี่น้อง
มีพาไปหาหมอบ่
จังว่าบัดสิพาไปหาหมอบัดลุกเงวงๆมา
อืม ก็พาไปเบิ่งพาไปเบิ่งเนาะ
ยันยันเค็ม อืม
จะเบิ่งได้บอกมีนาทอง
เบิ่งนี่ได้คือ เออ
โอ้ยไร
เออ
มันจักเราเมื่อยไปหยาดดิบ่
เออเหมือนเหมือนพยาธิ
อืม
ในพี่น้องเอ้ยกะทั้งน้องมีนาเพิ่นกำลังเนาะอ่ากำลังปั่น ปั่นน้ำปั่นให้เอาโกโก้จัดโกโก้ให้เนาะ กินแล้วก็ฝากฝาก
มาดิ
เอฟ ซี แน่ฝากในได้ร้านค้าใหม่ได้นี่
เออเนี่ยเขาบอกว่าชื่อช่วยไปจิตแน่วะ
เออ
มาที่แล้ว บอกอยู่มื้อนั้นน่ะบอกในคลิปเห็นบ่
บอกอยู่บ่ เออเอ้า
ที่ซอยนั่นเราเปิดห้านใหม่ว่ะ
เออบอกไปนั่นเด้อ
เออแล้วคางปลากะเห็นกระแดงอยู่บอก
เออ เฮ้ยเจ้าเห็นบ่
เออเห็นปลาเห็นกระแดงอยู่ไม่ชื่อซะแล้วอ่ะ
โอ้ย บ่ได้ขายเลยป่านะบ่ได้เอามาขายเลยบัดนี้ขายแต่
เออหลับเลย
ขายแต่ประเภทลูกชิ้น
หลับไปเนาะ
ลาบเลยลูกป่านะ
อืม
โอ
ของคนกายทางเรื่อยอยู่ห่างเขาไปชื่อฮันอื่นเนาะ
้ บ่มันยังใหม่เด้
อืมคนมาจัก
บ่ได้ทั้งเจ้าต้องอันน่ะโฆษณาให้เด้อบัดนี้เด้อ
โฆษณาให้อยู่ชื่อชาวบ้านกูว่าให้ขายลูกพันธุ์ว่ะ
เออ เออ ยังยังเป็นแบบว่าร้านใหม่คนยังบ่ฮู้เด้แต่ว่าลูกชิ้นนี่คนฮู้แล้ว
อืม
เออ นั่นแหละกำลังปั้น อ่า อ่าโตเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย คุณ ปาโตมีจักคนมานี่ทางทีมงานมา
มีแต่บางคำกับมันเขาเอ้ยเอ้ยบางเลยเอ้ยเอ้ยลาย
อืม
ไปไปหน้าพู
ไปนาไปน้ำหัวหน้าพุ่นบ่
อืม
อืม
ไปหน้า
ไปปิด
โอ้เราปลูกผักนั่นเหรอเนาะ
เออแม่นแม่นไปปิดปิดผักขี้เหล็กมันต้องมีไข่มดแดงพร้อมได้แต่เก่า
ชวนนะ แกงหมูแดงอันนี้สิแกงแทน แกงแทนนางหมูกระดูกหมู
มีบ่ไข่มดแดงอะ
มีอยู่ของใบเตยมัน
เอ้าบ่ว่าต่อย
ยัง เมื่อเราก็ยังไป
<laughs> คือบ่ต่อยมา
เมื่อเราก็ยังไป
เออนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือ มื้อนี้ทางบ่จิตเองก็คือเว้าน่ะเห็น
ไปแล้วก็เมื่อยแล้วก็นอนบนมือ
เอ้าเนาะนอนว่าซั่น
นอนได้กินยาแล้วก็นอนไปให้พักผ่อน
เออ แต่ว่าเป็นจังได๋ทางอาการเนี่ยนี่คือ
เพราะว่าไข้ดีขึ้นได้ว่ะ
คือนอนได้นอนนอนอาการเป็นจังได๋นอนนอนหลับฝันดีอยู่บ่
ตะกี้ นอนกับกินยาอยากนอนนะครับตะกี้มีแต่แนวกวนแบบแนวผีช้างนะ
เออเดี๋ยวนี้บ่ได้มีแนวกวนบ่เดี๋ยวนี้
อืม อืมบ่มีแนวกวนตะกี้น่ะวางเจ้าไปทายยังมีผีอำอยู่
พี่อามมันเป็นแบบอามบ่ตะกี้นะ
อำตะกี้น่ะปากห้องห้องไม่ได้ปากปากไม่ได้นะ
เออ
มันอำเพชรลำคุมอยู่
เออเห็นเห็นเห็นอยู่ใช่ดำคุมๆเห็นอยู่เพื่อน
เห็นอยู่เพื่อน
เออตอนตอนคือทางคณะบ่จิตไปนี่คือมีบ่ตอนน่ะ
แล้ว เออมีอยู่
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่
เออ เพิ่นบัดนี้เพิ่นมาตัดบังอะไรเด้บังมาบุญเพื่อนนั่นไผเพื่อนนั่น เมบ่ค้ำเพิ่นน่ะ
อ่า
มาบุญเพื่อนบังค่ะเพื่อจะพงกันนะ แต่เพิ่นตัดสี่แสน
อืม ได้เป็นจังได๋บัดนี้
เราบ่สมอยเด้บ่ได้มีหยังมากวนนอนรับอยู่สบายอยู่แต่มื้อ
เออ
เวลาแม่งนั่นนี่เข้า
แต่ว่าช่วงเล่นน่ะ
นี่ก็เลยแบบจักซี่ทางได้น่ะ
เออเออ
อืมขอบใจเด้อ
เออเนาะ
ใช้มีดได้บัดนี้
ใช่เพราะว่ามื้อนั้นมันเบิด
อืมขอบใจนาย
ใช่อันนี้ขี้แบ้ได้นี่น่ะ
ฮะ
ขี้แบ้นี่ ฮะ
พี่เบ้ทั้งบุญแซ่บๆเนาะ
เออ เอ
รถขี่แว่
อ เออเนาะเป็นไง
เลยแอบมา
อย่าเปลี่ยนเรื่องลูกทุนบ่
เออโอ้ยเนาะโดนๆเทื่อ
โดนเทือมาลินน้
อ่า โดนๆเทื่อเพราะว่าเพิ่นเป็นคนดังเพิ่นบ่ค่อยบางได้เดี๋ยวนี้ได้ อ่า คักอยู่บ่
ำหวานอยู่บ่
เออ บ่ได้ไข่แต่ว่า
บ่
ห่วยก็เดียวว่าเป็นไข่ปั้นน้ำมันนี่ให้กินพอแห้งได้ตื่มอีกพอแห้งได้เนาะเออคือทางน้องมีนานี่บ่ให้กินหยังเลยนี่นี่บ่อยู่ ขายของบ่จิตขายเบิดมื้อมื้อนี้
อืม
เออบ่ให้เพิ่นเฮ็ดมื้อนี้
ถ้าขายดีบ่
เออ กะเรื่อยๆแน่จังว่าจังให้ทางเจ้าโฆษณาให้แน่ว่าน้องมะนาว
โฆษณาขายอยู่
เออเอาว่าจังไดว่าจังไดเอาแบบโฆษณาน้ำปั่นดูเป็นจังได
ปั่นกระบาลแซ่บ
เออ
ๆเดี๋ยวจิตจิตมาคงใต้ที่แหละ
เออแม่นแม่นแม่นเนาะ เอออุดหนุนซอยในเด้อเนาะ อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ คือว่าเนาะ
เพิ่นมานำเลย
ไปนำ ถ้าถ้าแม่บ่
นี่ เป็นยังเป็นยังไปที่
เออยันไปทุชีพ
อืม
เออบ่ไปเนาะก็จะไปแหละ
อืม
เมื่อยใดจะบ่เมื่อย
บ่เมื่อยบ่
เมื่อยนะยามถึงแดดไปเอามาน้อยบ้านกะหน้าบ้านผมบ้านย่างผม
นั่น อ่ะ
ไปฮอดบ้านหนย่างพวก
อืม
เออโต
ย่างมานะ
มาดูขึ้นบ่ขึ้น
เรานั่นตันเด้ไข่มุกมันตันเด้ดูดไหม
รุดแห้ง
เออ
อืมนั่นแหละ
<laughs> เออคักอยู่บ่บัดนี้
อืม
เออ
ไปดินพุ่นเด้อ
เออเพิ่นก็ไปซั่นแหละเนาะเพราะว่าอยู่ทางนี้ก็เป็นใกล้ๆกันเนาะ
แม่น
คราวตะกี้ก็ดินน้ำกันคือว่าหั่นแหละ
เหมือนกันแล้ว
เคยเรียนนำกันว่ากับว่าจิตคน
อืมเคย
เคยนะนี่นี่อยู่แถวนี้มักเต้นยางแถวนี้ได้นี่เออตะกี้ก็
เคยนะ
บ่ได้มีเฮือนไว้นี่
พี่กับเพื่อนแล้วก็มันมีแถวที่ทูบเนาะ
แม่ <laughs> ฮะ
แถวที่ทูบ
บ่แม่นเออใครเฮ็ด YouTube แน่ได้ก็ค่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วย
อืม
<laughs> เออ
ยังได้อยู่เพื่อนใหม่นี่
เอ้า ยังบ่ทันได้บ่ซั่น
ยังยังมีเพื่อนใหม่
เออ
ก็ได้แต่เช้า
บ่ คำว่าได้แต่มีแต่อยากไปทุกที่ทั่วแดนนะ
บ่ไป
บ่ไปบ่บัดนี้
อืมมาดินจะหนีแล้วก็ดินทางนั้นก็มี
เอ อมีแต่ว่าจะอย่าเลาะได้เด้อ
อืม
อ่า คือว่า
รอหลายพีพีตามไร
แม่นบ่
รอหลายรอบ้านหลาย
เออ
เพราะว่าผีบ้านเฮามันหลาย
เออ
เฮาบ่จักนี่เนาะ
เนี่ย อืมอืม
เขาไปเห็นเนาะ
อืม
ฮะพี่น้องเอ้ยก็คือพ่อแม่พี่น้องเขียนที่ไหนเนี่ยเบิ่งใกล้ๆได้ก็ได้นี่เนาะ <laughs> อ่าบ่ได้ก็คือสายตาหน้าตานี่คือแบบว่าธรรมดาปกติแล้วล่ะ
เอาแล้ว
แม่น
เพิ่นว่าว่าบ่บ่ให้ว่าว่าบ่เช่าเพิ่นให้เชื่อเพิ่น
บ่ เออ
เชื่อพระเจ้า
เออเพิ่นบอกว่าให้เชื่อพระเจ้าแม่นบ่ เศร้าแล้วเนาะอื
เอาแล้วเนาะ
ม ดีแล้วซะเนาะเศร้าคักแล้วซะ
กลับมาเป็นคือเก่าเลยเนาะ
อืม
ดีแล้วล่ะ
เอออันนั้นได้ซะโอ้ของแท้บ่นั่นน่ะ
บ่
ฮะ
อืม
โอ้ยเดียวของแท้โอ้น้อย
บ่แม่นของแท้
ทางน้องมีนาเพิ่นอายได้แด้เนาะเออ
บ่แม่นของแท้มันดีแล้วมันเดียวกันแล้ว
อืม เออไป
บัด
หยอด
เดียวกันไปเดียว
เดียววะ
ใส่นี่ชื่อ
บ่
ใส่ทองคือชื่อ
เออ คือคือคือ
โอ้ชื่อชื่อเนาะ
อ่า
เบนกับเบนบ่แม่นของแท้
เมืองของแท้บ่นี่นะ
เอาคนไทยมาดิดมือนะ
เออ
คนไทยมาดิดเพื่อน
คนไทยมาดิน
อืม
บ่แม่นผู้ว่ามันว่าใช้ใช้พัง
เอาเลย
บ่
ในซับ
อืม ว่าไว้ใช่สิว่า
อย่าอย่านะ
เออ <laughs> โอ้โดยพุ่นแต่พอเพิ่นก็เฮ้ย
อย่าผู้ว่ามันไว้
สบายดีสบายดี
เออไม่ได้ทำ
<coughs> โมเมนเต้าได้เพิ่นบ่ได้ชื่อเต้า
เป็นชื่ออะไรเป็น
เพิ่นชื่อน้องมะนาว เออปะโท
เราเราเราห้องที่เก่ากี่แล้ว
เออแล้วห้องชื่อเก่าเด้
อืมชื่อไม่เดี๋ยวพญาติเช่าคนนะ
ว้าวเนาะ เออ
บ่
เออชื่อไม่แล้ว
เออเอาเช้าอ่าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
เมื่อก่อนบ่
อ่า น้ำก้อนมีแต่น้ำปรุงน้ำปั่น
มึงเจ้าช่างชิเมื่อยอยู่วันนี้วะ
เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยเพราะว่า เพิ่นนอนเบิดมื้อเพิ่นบ่สบายเด้
นอนบ่เมื่อยเลย
เพิ่นบ่สบายในตนในโต
เม็ดเจ็บคอแล้วก็ไอคนมือเนาะ
กินบ่ได้
แม่นคือบ่จิตเองก็ยังเจ็บเจ็บ
อืม
เออเพราะจังว่าบ่เห็นเนาะ ไปนะเนาะ
บ่เห็นไปหน้าชะม้อยอยู่แล้ว
อืม
มานี่เนี่ยไปใช้เพิ่นมาคือบ่เห็น
บ้านนี้ บ้านนี้ป่ามาน้อยอยู่พุ่นหน้าป่าไอ้บ้านย่างพุ่น
อืม ไปกับไผล่ะ
ไปกับตือแล้วก็แม่
ก็แม่
ไป
ย่างกันเบิดสามคน
สามคน ย่าง หน้าเราไก่พุ่นหน้าสีตาล
เออ เออ
ตาลเนื้อ
ถ้าไปซักหนาคือขาวสิบอกยังเราดำ
ใส่ขาวนะ นั่นแหละลำเนี่ยมันท่ายังนะไม่ท่ายัง
เออ
บ่ขาวดีนะ
หน้าสดได้บ่ตัวนี้
หน้าสดนะบ่
ไม่ชดเลย
เออก็ขาวอยู่
ขาวก็ไม่น่ายังบ่ได้มีนั่นน่ะ คิ้วขึ้นนี่บ่ ทาครีมยังแนะนำดู
โอ้ยท่าคีบยังกับพ่นแบบนี้แล้ว
<laughs> เออ
ถ้าพ่อแบบนี้แล้ว
และอันนี้คืออ่าในเรื่องที่ว่าเว้าแต่เข้าตะกี้กับเดี๋ยวนี้เด้อพี่น้องเด้อช่วงเพิ่นเป็นเนี่ยคืออยากอยากจอยเนาะ
อืมลาย
เดี๋ยวนี้มีสิ้นมีนมีหนังนี่ได้มีเนมีนวลนี่ได้
เพราะว่าได้กินได้กินกับซีกับไข่เด้
เออตะกี้ได้ช่วงนั้นน่ะ
ใช่ไหม
บ่อยากเนาะ
บ่ค่อยมีบ่ค่อยมีได้กิน
กินข้าวบ่แซ่บเด้แบบกินข้าวบ่แซ่บ
แม่นบ่ แต่ข้าวนี่มีกินอยู่
นี่กินอยู่บ่อยาก
เออ
มีก็แบบแกงน้ำหมอน้ำไม้
บ่ มันมันต่างกันได้เนาะต่างกันตะกี้ตะกี้จะจอย
กันเนาะ
อืม
บ่ลดหุ่นบ่อันนี้
บ่
<laughs>
กินนี่ไรมันก็ทำเก่าเนาะ
เอออันนี้เนี่ยนี่มีมีน้ำมีนวลได้นี่
น้ำหนักเท่าใดแล้วนี่นะ น้ำหนัก
ห้าสิบ
ห้าสิบเลย
ห้าสิบหก
อ่าเขา
ไปติดขึ้นเรื่อย
ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คุณเรื่อยๆว้ายกินลายไปจักนี่นะ
อืม
เออ
<laughs> กินไร
เออยอน้อยน้อย
กินลายกินลายเนาะเออ
ไปผู้นั้นผู้นี้ชื่อมาผายกิน
ดีแล้ว จะได้มีเนื้อมีหนังมันจะงามใส่หยังก็ได้จอยคือมีหน้านี่ใส่หยังก็บ่คือเนาะแปะๆอยู่
คืออยู่เว้ยเจ้ากับข่อยก็ตุ้ยต่างไปกันจังดี
เออ เออปานเดียวกันบ่เออ
บ่มีหน้าพร้อมไหนบ่ได้
อืม
จอยนี่บ่ได้แขน
นี่แหละเคนกันสิมียังไงทำกันเด้อเว้ย
<laughs> สำคัญเนาะ
เคนกัน
ใหญ่เลยนี่นะ
อืม
เอ่อโยคนกินดีเนาะอยู่ดีกันแน่นี่แหละดีแล้วอ่ามีสิ้นมีหนังนี่ดีแล้ว คือว่าเนี่ยเนาะตะกี้แบบยังว่าอุกหลายอย่างหลายแนวเนาะอืม
เป็นแต่เหิงเนาะไปก็แต่ยังอายุสิบสองสามเนาะแต่มาดินกี่เมมานำเอาเพื่อน
อืม อืม
เป็นแต่เหิง
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงเพิ่นเป็น เป็นปุ๊บแล้วก็บ่ได้ค่อยเห็นเพิ่นเลาะเลยได้บัดนี้ได้
อยู่เพื่อนมีแต่เพื่อนขังไว้ในเพื่อน
เออ เออ
มาดีเรื่อยอยู่นี่เนาะบอกไอ้ตัวเด้อว่าแฟนเอาหมวกในไว้แฟนแฟนแม่จะตัว
เออ อืม เอ อ เออ
บอกแม่จะตัวนะ
บ่เออเพราะแล้วก็คือแต่ข้าวอ่ายังน้อยก็หมู่คู่หลายอยู่คือว่าเนี่ยสาวบ้านค่ำก็ดีน้ำกันอยู่แม่นบ่
อืม บัดนี้ค่ะ อืมเอาลูกเอาเมียไปแล้วลูกเอาผัวไปแล้ว
เออ รู้ผัวบ่แล้ว เป็นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยดีน้ำกันเบิดแถวนี้เนาะเออเพราะว่านี่ได้พูดนี่ได้แต่เก่า
อืม
อ่าเขาน่ะลูกมันน่ะสาวเรียน
อืม
อ่าชื่อเสาเนาะเคยดีน้ำกันนะวะ
อืม อืม
อ่าสิว่าซะพี่น้องเอ้ยอ่าฮู้อยู่ฮู้อยู่แต่ก็คือว่าเนี่ยบัดนี้ก็ พอมี เอฟ ซี เนาะอ่าเพิ่นรู้จักเพิ่นช่วยเหลือ
เอาก็ไปดินคือเก่าแล้วเพราะว่าข้างใหญ่เป็นเฉเป็นชาวเป็นนั่นแหละไปดินคือเก่าที่ยังบ่จักหยัง
อืม อืม
เฮาดินเฮาก็ม่วนเลยอีเนาะ
เอาเด็กน้อยเนาะอืม
อืม
ตอนนี้มาเฮ็ดบุญลิ้นแล้ว
บ่มีที่ดินได้นี่
เอ่อตอนนี้ก็หาเงินหาคำมาอุดหนุนช่วยบ่จิตแล้วบัดนี้ได้
บ่ได้ไปหาการเครียดบ่
<laughs>
การเขียบบ่ได้ไปบ่มีหมู่ไป แต่มีเพิ่นยังบ่ให้ไปนะเพราะว่าพักผ่อน
เออ แม่นนั่นแหละบ่พาวเด้อบ่พาวบ่พาว
อืม
บ่พาวไปก็อย่า
หากลางเว้นก็ได้กินอยู่
เออ
อืม
ขุดอยู่ไสน่ะ
หาควยตามห้วยหาดทราย
เออ
เยี่ยมเยี่ยมน้องน้องข่อยไปหาได้หลาย
อืม
อ๋อ
คือคือว่าเห็นมาบ่คือว่ามันไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไปแล้ว
บ่
ไปว่าไปจีนน้ำผัวมันผู้
อ๋อเดี๋ยวนี้ยังอยู่ลาวอยู่เดี๋ยวนี้
อยู่นี่น่ะว่ามาผูกแขนคือว่าเป็นหินนรกเพชรได้คือว่ามาอีกแล้วมาต่อวัดแล้วไปอีก
ไปแล้วเนาะ
อืมต่อวัดแล้วไปอีกไกลกับปุ้น
เออ เพราะว่า
มือโพงมือเปื่อยไปขายกับปุ้นนะ
ไก่กระพุ่นน่ะ
ซอยปีอืม
อ๋อ
มือแดงมือดำซอยปีเด้
เพิ่นนั่นนะ เออ ถ้าเป็นจะได้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่บัดตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้ตะกี้
เพิ่นให้ทายแล้ว
ให้ถ่ายแล้วบ่บัดนี้แน่
ไปหาเงินบ่ได้เด้
<laughs>
มากระแตเป่า มาของเงินน้ำเบื่อยไป
เออ เออเจ้ามีเจ้าเอาเงินให้เพิ่นบ่นี่
เอาให้ก็พอได้ชื่อกินแล้วมันบ่มีหลายเนาะก็
เออแน่เนาะบัดนี้ก็คือว่าแน่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยน่ะดีแล้ว อ่ามีคนมาถ่าย มีมีอันน่ะทีมงานถ่าย
อืม
ล่ะมีอันน่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะก็ถือว่าเป็นบุญวาสนา อ่าที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็ถือว่าโอ้หนูมือเอาได้เฮาก็ได้
อืม
อืม
เห็นเอ่อมีห้องน้ำตู้เย็นก็โอ้ว่ะ
อืม
ตู้เย็นมีแล้ว
ดีใจนำเพิ่นเด้ว่ะมี
มีบ่
ตู้เย็นก็มีแล้วติ
แล้ว
อืม
เอาแล้ว
โดย
โทรทัศน์
เออกลัวฮอดบ่จิตอีก <laughs> เออบ่จิตยังบ่ทันมีโทรศัพท์เด้
เบิ่งโทรทัศน์
ฮะ
ไปใหญ่ยังบันคำ
เออผู้ใหญ่
ไปสิมาอีกวันที่ห้าชุก
ไปจะมาวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
อืมมีเช้าเนาะ
เออ
นับวันที่อยู่ป่ะ
นับวันที่อยู่บ่
อืมรอถ้าเพิ่นมา
มื้อนี้วันที่หยัง
เพิ่นจะมีรางวัลมาให้ป่ะ
มื้อนี้วันที่หยังจ้ะ
วันที่เช้า
เออยี่สิบห้า ยี่สิบหกมันอีกหกมื้อติ
อืม
นับอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
วันที่เช้าบ่วันนี้
วันที่ที่ยี่สิบเพิ่นว่าแม่นบ่ล่ะ
อืม
อีหลีได้
โอ้เฮาโดนลงมือลงวันอยู่นี่เนาะ
นับอยู่อ่ะ
พลนับมีนายังบ่ได้ฮู้
มันนับอยู่เนาะเออ เออ เออผู้ใหญ่ทางอันน่ะสาบันคำเพิ่น
อืม
อ่าสามุกราวันพี่น้องว่าได้ก็ได้ชื่อวันคำน่ะคืออันน่ะเฮา
ประมาณ เก้าตะกี้
เฮาดิ้นแต่คราวตะกี้นะชื่อเขาโรงเรียนเพิ่นบ่บ่แม่นชื่อเขาโรงเรียนเพิ่นมุกดาวันนั่นแหละชื่อจริงเพิ่นชื่อเด่นน่ะชื่อวันคำ
อืม
เอ่อ
หมู่วันเมื่อวันข้ามสิจริงอะตะกี้นะ
อ่าชื่อจริงน่ะชื่ออันน่ะวันคำ
อืม
อืม
ชื่อดีนะหมู่วัน
ชื่อเพิ่นเข้าโรงเรียนน่ะเพิ่นชื่ออันน่ะมุกดาวัน
อืม
<laughs> ชื่อพ่อชื่อชื่อพ่อชื่อแม่เพิ่นตั้งให้น่ะชื่ออันน่ะชื่อวันคำ
อืม
ว่าแบบง่ายๆซะ คือทางอันน่ะน้องมะนาวนี่ผู้ใดตั้งให้ฉัน
ตั้งเอง
ตั้งเอง
<laughs>
โอ้ เนาะ
ไปใช้เราไปห้องบางนาวห้องนาวเดือดห้องนาวเลย
เออ เอาสาวน้องมะนาวกับน้องมะนาวใช่เนาะสิบ่ว่าน้องเต้า
มากินบางนาวด้วยมากินก้อยบางนาวด้วยเห็นห้องนาวด้วยอืม
ก็มังนาววะ เออ ว่ากินแล้วล่ะเมี่ยงมะขามสิเบิ่นสาวเมี่ยงมะขามมันว่าเหรอ เออเนาะเอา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  มื้อนี้ก็ดี ก็ดีใจคือกันเนาะเพราะว่า
เด้อ
คือทางบ่จิตเองก็เดียวเบิ่งอยู่อยู่เฮือนอยู่ซ่านน่ะหนึ่งมาบัดเห็นทางทีมงานมา
อืม
อ่ายันว่าเออว่าบ่ว่าง
เราคิวลายเนาะ
อ่าบ่ว่างก็เลยว่าเอ้าบ่เท่า อ่าเพิ่นว่างเพิ่นแหละสิได้ไปเยี่ยมไปยามหั้น
ไปว่างก่อน
อืมมาดิเด้งติ
นะ เออบัดมาดินเองก็ห้วยไทยเลยเลยเนาะพ่อพี่น้องแบบว่าถามไทยเลยนะทางนั้นก็ไปทางไหนนะ
ไปลัดมัว
เออ
แม่น
ไปสีพระ
เออ
ปูแล้วไปแล้วบ่เหรอ
เออ
ไปไปได้ว่าสีพระเอาเลยจักว่ะไปเชีย
เออบ่อยากได้บ่ได้ถีบไปพระ
ได้จักไหม
เออจักขี่บ่เป็นนะ
เป็น
ขี่เป็นอยู่บ่
เป็นแต่มีอยู่เนาะ
เออคะแนนมีกว่าติ เอาจังไดก็มีแต่ว่า โอ้ถึงรางวัลที่หนึ่งว่าที่สิซื้อให้ดอก
วันนี้ไปดินน้ำชาวขอนเพิ่นกันเด้อ
อยู่มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
วันนี้
เออ
วันนี้วัน
วันคานอ่าจะได้บ่รู้จักนะ
วันคานอืม ไม่ได้
อ่า มือดอกเรียกหยัง
บอกได้เนาะ
อ่า
มาถึงอ่ะ
เอ้าจังหวะเนาะคำมาถึงแล้วถึงรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวสิซื้อให้บ่อยู่
มาถึงแล้วบอกรู้จักเนาะ
บ่ฮู้ว่าติ
บ่ได้พันบ่เมื่อคืนนี้
เออ
บอก
เออ
ให้เมียบอกก็คือบ่เห็น
อยู่อยู่เฮือน
นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
จักอีกหมอกบก็ได้
อืม
อืมดุนน้องได้ล่ะ เอาสิไปดินน้ำสาครบ่
อืม
โอเคโอเคเอาจังเลย
เมื่อดินได้กับเมื่อเลย
ดินกันเมื่อเลยโอเคมื้อหน้ามาเด่นใหม่เด้อ
เออขอบใจเด้อเด้อ
โอเคเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะโอเค
ใจ อืมขอบใจเด้อ
เออ เออคักปัญญังคักปัญญังเนาะ อ่าเรียกน้ำปั่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้โอ้ระวังตำละหัวเด้อ เอ้าบ่ได้ยินเนาะเออ ละหัวละหัว ละหัวละหัว เออ <laughs> อ้ามาหยอกมาหยอกพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเนาะอ้าวเป็นจังไดบัดนี้ ใครไหนล่ะบ่ บ่ได้มีไผบอกเราได้หาเราก็ยังหูเบิ่งออกเลย เมื่อยบ่วะ อ่าเมื่อยเด้ เจ้าคือคนเมื่อยเนาะว่ะเออ เอ่อ
ต้มหน่อไม้ก่อน
ต้มหน่อไม้ อาการเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
<laughs> อยากกินแกงหน่อไม้
เอ้ากินแกงหน่อไม้ แต่ว่าบ่ได้ วินหัวบ่ได้วินได้เดี๋ยวนี้
บ่เนาะมันก็อยากเมื่อยๆแน่นี่
ยังสิไม่เมื่อยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่แม่นเพิ่นมีน้องบ่แม่เอ้ย เป็นจังได๋แม่อาการมื้อนี้ ฮะ
อาบน้ำเลยจ้ะ
ฮ้อน เห็นลูกสาวเป็นแบบนี้เป็นจังได อุกใจอยู่แต่ว่าอาการมื้อนี้พอฮู้อยู่บ่ เออ คือคนท้องแบบคืออะไร เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่บ่ ย่านอยู่ดอกติ
ฟังเบิ่งเนาะพี่น้อง
เออเอาเอาเพิ่นแหละฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้เนาะ
จะสิเป็นอะไรก็ฟังเบิ่ง
อืม เอฟ ซีเพิ่นก็เป็นห่วงอยู่ได้อ่าบ่ได้ให้กินบ่ให้ซื้อยามากินโลดเด้อเด้อบ่จิตเด้อว่าซั่นไปกวดเบิ่งก่อนว่าซั่น เออมีมีหมออยู่บ่บ้านเฮาก็ ตอนเช้าบ่ มันเป็นแบบสุขศาลาพี่น้องเอ้ยหมอสุขศาลา พุ่นแหละเป็นจังไดก็เดี๋ยวสิกวดเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายที่ว่าเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
เลย
ก็อันนี้ก็ ประสบอ่าน้องมะนาวอ่าเพิ่นมาเด่น
มาลินน้ำเนาะพี่น้องเพื่อ
อ่านำ ก็เลยเลี้ยงน้ำปั่น
มาแล้วก็ทวงปึ๊บเลยเด้อเพิ่นว่า
อ่า เอ่อเอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็มีแต่ว่าขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆที่อ่าเป็นห่วงอ่าและก็ติดตามรับชมบ่จิตและก็น้องมีนาเนาะอ่าโอเคน้องมีนาสบายดีเด้อ
โดย โดยสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
โอเคพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ